เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาดูกิจกรรมใหม่นะ โอเคไม่มีอะไรบ้าง เอ้ย มีไอ้วอลนี่ด้วยว่ะ เติมเพชรตามจำนวนที่กำหนดไว้เพื่อรับของรางวัลเหล่านี้เก้าสิบเก้าเพชรเอง เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเติมก่อนนะครับแป๊บนึงโอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้เติมเงินไปแล้ว เติมไปห้าสิบบาทนะ โอเค มาเราจะดูไอ้วอลใหม่มันจะสวยกันหรือเปล่า ตอนนี้มีอยู่ร้อยเจ็ดสิบสามเพชรนะ มันต้องไปกดรับหรือเปล่าหรือมันจะเด้งให้เอง สวย ไอ้วอลบูย่า เราจะไปดูคลังอาวุธเลย ตอนนี้ผมมีอะไรวะ skin ไอวอลอยู่กี่ลูกวะสามลูกเนาะ สวย โอเคมาถ้าใครอยากได้แบบว่าอะไรวะ ไอ้ skin เมื่อกี้อะ ไอวอลบูย่า ก็เออกดไลค์ กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ผมนะ แล้วก็คอมเมนต์ ยู ไอ ดี คอมเมนต์ Facebook ผมจะประกาศวันที่ยี่สิบห้านะ โอเค มาตอนนี้เราก็รับเพชรไปเลย อันนี้กิจกรรมอะไรวะ Let's go แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอขอเข้าดูก่อน อ๋อ ผมสุ่มไปแล้วด้วยว่ะ นี่ตั๋ว ซื้อตั๋วไปเลย มันหมุนมันหมุนฟรีหนึ่งครั้งหมุน อุ้ยหนึ่งเพชรอู้ เกือบได้หนึ่งเพชร โอเคมาเดี๋ยวผมจะ เอาไปสุ่มอ่ะ อันนี้อะไรวะตัวละครใหม่ เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ได้ เล่น ฟรีฟาย นะ มาเดี๋ยวผมจะสุ่มอันนี้ก่อน สุ่มไป เกลือ โอเคมายู เราจะสุ่มหนึ่งกล่องห้าครั้งแล้วก็ เออสุ่มทีละหนึ่งกล่องเลยมา อุ้ยเกือบได้ กล่องที่สองมา ไม่ได้วะ สุ่มไป สุ่มไปอีกนะ ไม่ได้เกลือ โอ้ หินแปลงร่างเอามาทำไม โอ้ เกลือนะครับผมไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ได้แต่ตั๋ว ตั๋วก็สุ่มได้แต่ไอ้พวกนี้แหละ โอเคไปถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมนะ โอเคก็คลิปนี้แค่นี้แหละบาย อืม